ครับ กราบหลวงปู่พุทธอิสระกันต่อครับ หลวงปู่ครับ
ว่า ใช่ไหม
ตั้งธง เดียวกันกับครั้งที่เคลื่อนไหวแจ้งวัฒนะ คือล้มรัฐบาล ยิ่งลักษณ์นะฮะครั้งนี้ตั้งธงจะล้มอะไรครับ
ตั้งธงที่จะ ปฏิรูปพระศาสนาเพราะการที่ฉันออกมาสู้ เพื่อเกิดกระบวนผลักดันให้เกิดกระบวนการปฏิรูปอาณาจักรแล้วเนี่ยฉันก็อยากให้ศาสนาจักรปฏิรูป ให้สอดคล้องกับอาณาจักรให้เป็นไปโดยไม่ทิ้งหลักของธรรมและวินัยไม่งั้นอาณาจักร นำไปข้างหน้าแล้วศาสนาจักรถ่วงอยู่ข้างหลังมันจะกลายเป็นการไม่สมดุล แล้วสุดท้ายเนี่ยอาณาจักรกลายเป็นเหมือนกับปฏิรูปเพียงแค่ซากแล้วจิตวิญญาณหายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นศาสนาจักรควรจะต้องก้าวเดินไปพร้อมๆกับอาณาจักรในกระบวนการปฏิรูปมันจึงจะนำพาบ้านเมืองนี้ไปสู่เป้าหมายที่งดงามนี่คือวิธีคิดของฉันฉันจึงต้องเสียสละเอาตัวเองออกมาเป็นแกนนำในเวที เพราะว่าเราคิดว่าวิธีคิดของเราน่าจะเป็นวิธีคิดที่จะนำพาเอาศาสนาจักรเนี่ยกลับมาสู่วิถีแห่งพุทธะได้อย่างชัดเจนวิถีพุทธะคืออะไรพระพุทธเจ้าออกจากมหาสมบัติ
ครับ
มาสู่ความไร้ซึ่งสมบัติ
ครับ
แต่ มหาเถรก็ตาม สังฆมณฑลปัจจุบันนี้ก็ตามเนี่ย มาจากไม่มีสมบัติ
ครับ
แต่มาช่วยกันพอกพูนทรัพย์สมบัติ
ครับ
ต่างองค์ต่างก็มีสมบัติพอกพูนมโหฬาร
ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าผิดหลักการศาสนาจักรผิดหลักการพุทธศาสนา
ครับ ครับ ด้วยความเคารพครับการที่หลวงปู่ลุกขึ้นมากล่าวหา สมเด็จวัดปากน้ำและกล่าวหามหาเถรสมาคม
ไม่ได้กล่าวหาเพราะพฤติกรรมเขาทำคุณนี่อย่าเอาคุกมาให้ฉัน
การที่ หลวงปู่ไปเรียกร้องให้ ทางการบ้านเมืองตรวจสอบทรัพย์สินของมหาเถรสมาคมนะฮะ
ฉันพูดมาตั้งแต่อยู่เวทีนะ
เท่า กับเป็นการล้มมส.ไปโดยปริยายนะ
ไม่ได้ล้มเลยวันนี้ฉันไปคุยกับคุณเทียนฉายไปคุยกับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุยกับท่านอธิบดี
ครับ
DSI ว่า
ครับ
ฉันไม่ได้มาเพื่อจะมาล้มมส.แต่มาเพื่อจะหาวิธีการเอาองค์คณะผู้ปกป้องธรรมและวินัยแล้วก็จัดการภารกิจของพระพุทธศาสนามาช่วยงานมหาเถร
ครับ อือหือ
โดยการฉันพูดกับคุณเทียนฉายว่าเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญได้ไหมว่าองค์คณะผู้พิทักษ์พระธรรมวินัยและพระพุทธศาสนาเนี่ยประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้าน การภาษาด้านการสื่อสารด้านสารพัดด้านที่อยู่ในการปกครองเผยแผ่ บริการ แล้วก็สาธารณูปการสาธารณูปโภคและการศึกษาเอาผู้เชี่ยวชาญแต่ละคณะ ทั้งฆราวาสทั้งพระมารวมกันแล้วก็ไปรับงานจากมหาเถรมาทำโดยให้มหาเถรแบ่งงานแบ่งอำนาจมาซึ่งแต่ละองค์ที่อยู่ในมหาเถรน่ะไม่ได้ไปล้มท่าน
ครับ
ไม่ได้ไปทำร้ายท่านให้ท่านเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าสมเด็จวัดปากน้ำเนี่ยจะ90อยู่แล้วแล้วแต่ละองค์ก็ 70-80 ทั้งนั้น
เดี๋ยวหลวงปู่ครับหลวงปู่ครับหลวงปู่ใช้คำว่าให้ พระผู้ใหญ่เหล่านั้นมหาเถระเหล่านั้นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้แบ่งอำนาจมาที่คณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยฆราวาสตรงไปตรงมา
และก็พระ
ตรงไปตรงมา
ฆราวาสและพระ
แม้ว่ามีพระด้วยก็ตาม ตรงไปตรงมาในที่สุดมันสามารถตีความได้ว่ากำลังจะเอาฆราวาสมาปกครองพระนะ
ไม่ใช่เอาฆราวาสมาปกครองพระก็งานในที่มันจะเป็นงานปกครองก็อย่าให้เขาทำ
ครับ
เพราะมหาเถรมีงานตั้งเยอะแยะนี่
ครับ
นิติบัญญัติตุลาการบริหารและการปกครอง
ครับ
ก็แบ่งมาสิงานบริหารน่ะแบ่งมา
ครับ
งานบริหารงานตุลาการงานนิติบัญญัติตัวเองไม่ถนัดนี่
อะไรที่จะแบ่งให้ฆราวาสมั่ง
เอ้าก็อย่างงานบริหาร
สมมุติว่าเราแบ่งเป็น3ด้านบริหารตุลาการนิติบัญญัติ ด้านไหนควรที่จะสละอำนาจให้แก่ฆราวาส
อย่างงานไม่ได้ฆราวาสนะเพราะว่าองค์คณะพิทักษ์พระพุทธศาสนา
ให้กับคณะกรรมการประกอบด้วย
มีทั้งพระ
พระและฆราวาสโอเคอะไรครับด้านไหนที่จะสละอำนาจมา
และก็ฆราวาส อย่างงานบริหารอย่างนี้เป็นต้น
ฝ่ายบริหารยกให้
บริหารกิจการพระพุทธศาสนา
ฮ่าฮ่า
มีอะไรบ้างอ่ะบริหารกิจการพุทธศาสนาเช่นการศึกษาเป็นต้นเนี่ย การศึกษาศาสนพิธีกิจกรรมที่จะทำกับสังคมโดยรวมแม้กระทั่งกระบวนการราชพิธีต่างๆ
โอเค อำนาจตุลาการนี่ต้องสละมาด้วยหรือไม่ครับ
อำนาจตุลาการก็ยิ่งถามว่ามีความสามารถไหมรู้จักเข้าใจไหมตัวอย่างเช่นคำที่ท่านเลขามหาเถรพูดกับฉันว่า พระธรรมวินัยกำหนดว่าผู้ต้องอาบัติปาราชิกคือปาราชิก แต่มหาเถรเลขามหาเถรบอกว่า เมื่อศาลชั้นเมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้องคดีก็ถือว่าคดีจบ แสดงว่าไม่เข้าใจว่าอะไรคือวินัย บัญญัติอะไรคือกฎหมาย ก็พระและฆราวาสเป็นที่เป็นเครื่องมือในการรับผิดชอบหรือช่วยงานมหาเถร
ถ้าเช่นนั้นมหาเถระสมาคมจะเหลืออะไรฮะ
ก็เหลืออำนาจการปกครองไง
อำนาจนิติบัญญัติ
อำนาจการปกครองอำนาจนิติบัญญัติเพราะตัวเองถือกฎหมายอ่ะ
ครับ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
อำนาจบริหารก็ให้องค์คณะ
ปัจจุบัน อืม
ประกอบด้วยพระและฆราวาส
อืม
อำนาจตุลาการก็มอบอำนาจให้กับองค์คณะประกอบด้วยพระและฆราวาส
อืม
ถ้างั้นมหาเถระสมาคมหรือมหาเถรของหลวงปู่ก็จะเหลืออะไรอ่ะ
ก็เหลืออำนาจการปกครอง
แต่ในนาม
ก็ปกครองอยู่แม้กระทั่งองค์คณะพิทักษ์พระพุทธศาสนาและพระธรรมวินัยก็อยู่ในอำนาจการปกครองของมหาเถร
โอเค อืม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 
ทำไมเนี่ยคุณเป็นห่วงอะไรกับเขาเนี่ย คุณเลยมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาไง
เขาบอกว่าหนึ่งคณะของหลวงปู่กับคุณไพบูลย์นิติตะวันมีอ
ทำไม
g e n d a ทางการเมือง
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ประการที่สองคณะของคุณไพบูลย์นิติตะวันมีแนวคิด อารักชีก็คืออุบาทก็คือจะเอาฆราวาสมาปกครองพระผ่านกลไกที่จะสร้างกันขึ้นมาใหม่
ไม่ใช่เอาฆราวาสมาปกครองพระ ไม่ใช่เอาฆราวาสมาปกครองพระเพราะว่ากระบวนการปกครองยังอยู่ในอำนาจมหาเถร
อืม
แต่ฆราวาสมารับใช้มหาเถรและฆราวาสรับใช้มหาเถร
อืม
รับใช้ในนามมหาเถรและทำตามคำสั่งมหาเถร
สมมุติว่าองค์คณะประกอบด้วยพระฆราวาสของหลวงปู่เนี่ยฟันธงธรรมชโยพ้นสภาพพระต้องส่งขึ้นไปที่มหาเถรสมาคมหรือไม่ครับ
ฉันก็ไม่ได้หวังว่าให้องค์คณะนี้จะมาทำหน้าที่แค่ตื้นๆสั้นๆจิ๊บจ้อยแค่ฟันธงธรรมชโยอย่างเดียวฉันหวังว่าจะให้ทำงานในสังฆมณฑล
อืม ทั้งหมด
ให้ก้าว คู่ควบคู่ไปกับอาณาจักรให้ได้ ทำไมอ่ะ คือผู้องค์คณะเหล่านี้ไม่มีอำนาจการปกครอง
ครับ
มีอำนาจแค่เป็นเบ๊รับใช้แล้วมันจะมีอะไรมากมาย
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอะไร
อืม
แต่ถ้าขืนปล่อยให้อำนาจทั้งสามอยู่ในท่านทั้ง20นี้
ครับ ครับ
แล้วแต่ละรูปแต่ละองค์ก็90 80 70เคยมีบ้างไหมว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดในพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านทั้ง20จะลงไปแก้ไขอย่างปัจจุบันทันด่วน ไม่มีหรอกที่ผ่านมาไม่ว่าจะคดียันตะนิกรออนปวีนาพุทโธภาวนาหรือแม้ล่าสุดก็คือคดีธรรมกายและคดีเนนคำสุดทั้งหมดเนี่ย
อืม สังคมเป็นคนจัดการเองทั้ง่สิ้นไม่ใช่คณะสงฆ์แต่เป็นเรื่องของสังคม่
ใช ใช่ ใช เพราะฉะนั้นมันก็ควรแล้วที่จะต้องปฏิรูปเสียที
จัดการเองทั้งสิ้น ให้สังคมเข้าไปมีบทบาทในการร่วมจัดการคณะสงฆ์
ใช่นี่แหละคือสิ่งที่ฉันมองว่า ควรจะต้องทำได้แล้วแล้วมันเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ฉันต้องออกไปสู้ในเวที
หลักไมล์สุดท้ายของการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้อยู่ตรงไหนครับ
เพื่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูป พระธรรมพระ กระบวนการภารกรรมภารกิจของพระศาสนาให้ชัดเจน
รูปธรรมก็คือมีการแก้กฎหมายคณะสงฆ์
ใช่ฉันเสนอวันนี้ฉันเสนอไปแล้ว30 กว่ามาตราแล้วก็
โอเค
ให้บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญดูว่าท่านจะบรรจุได้หรือไม่บรรจุแล้วแต่ท่านเทียนฉายท่าน บวรศักดิ์
มีความหวังแค่ไหน
ฉันเชื่อในแนวคิดของฉันว่าเพื่อประโยชน์สูงสุดของพระธรรมวินัยและชาติศาสตร์กษัตริย์เรามีความบริสุทธิ์ใจจริงใจ ฉันหวังนะ
อือหือ
แล้วไม่ฉันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะฉันก็เอาไปยื่นให้กับคุณประยุทธ์ด้วยโดยผ่านท่านรัฐมนตรี
อือหือ สุวพันธ์สุวพันธ์
สำนักประจำ ไม่ใช่ท่าน
อ๋อหม่อมเหลน
หม่อมหลวงปนัดดา
หม่อมหลวงบรรดารัฐมนตรีประจำสำนักนะฮะ
ใช่
อืม
โดยผ่านท่านแล้วก็ส่งมอบไปยัง
ถ้า
ตั้งใจว่า จะทำเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพุทธศาสนาให้ได้
ครับครับ คำว่าถึงที่สุดครั้งนี้ ของหลวงปู่จะเหมือนกับนิยามของคำว่าถึงที่สุดเมื่อครั้งปักหลักแจ้งวัฒนะหรือไม่ครับ จะได้ทราบดีกรี
ฉันกังวลนะ กังวล
จะได้ทราบดีกรี
เดี๋ยวฉันกังวลนะ
ว่า
กังวลว่าตอนที่ฉันอยู่ที่แจ้งวัฒนะเนี่ยฉันทำแล้วมีคนมารับไม้
ครั้งนี้
ไม่มีใครมารับไม้
ครั้งที่แล้ว บุรพาพยัคฆ์เขาออกมารับไม้ถูกไหมฮะ
คุณก็พูดไปเอาอีกแล้วเอาฉันไปผูกอีกแล้ว
หลวง ผมเพิ่งเห็นหลวงปู่
จำได้ไหมที่คุณไป
ผมเพิ่งเห็นหลวงปู่เขินก็วันนี้เองจะเขินทำไมหลวงปู่ สัจธรรมก็คือสัจธรรม
เอา
พูดเมื่อไหร่มันก็เป็นความจริง
นะแต่ว่า
เอาเป็นว่าไปตั้งกองบัญชาการที่แจ้งวัฒนะมีคนมารับไม้บูรพาพยัคฆ์แต่ครั้งนี้เกรงว่าจะไม่มีคนมารับไม้ใช่หรือไม่
ใช่
เกรงว่าจะไม่มี
เพราะว่าไม่มีใครกล้าทำ
ไม่มีใครกล้าบูรพาพยัคฆ์ครั้งนี้จะกล้าไหม
ฉันมองในมุม
ครั้งที่แล้วกล้านะ
มองในมุมมองพระสงฆ์นะ
ครั้งนี้ ฮะ
มองในมุมมองพระสงฆ์
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์เท่านั้นจะรู้ดี
ครับ
สำหรับฉันแล้วเนี่ยผู้ที่เหมาะสมที่จะมารับไม้จากฉันก็คือพระสงฆ์
นั่นก็คือ
ไม่เห็นตัว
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 ไม่มีเลย
ไม่มีมหาเถรก็อย่าหวัง แล้วจะใคร
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
ก็ต้องท่านจึงได้บอกว่าฉันคงจะต้องสู้คนเดียวโดดเดี่ยวโดเดจนกระทั่งมันตายกันไปข้าง
คำถามสุดท้ายครับฟันธงเลยนะครับดูจากบริบท ทางสังคมทางการเมืองนะครับ มีความหวังถึง 50% ไหมครับในการต่อสู้ครั้งนี้จะบรรลุเป้าหมายอย่างที่ต้องการ
ฉันว่าเกิน
เอากันแบบฟันธง
ฉันว่าเกินนะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ให้กำลังใจตัวเองอ่ะ
51 51อย่าหลอกตัวเองสิครับ
แม่อะไรน่าเกลียดขนาดนั้นตัวเลข51ฉันนะปีหน้าจะ 60แล้วนะเอาตามอายุไขแล้วกัน
อย่าหลอกตัวเองสิครับหลวงปู่ อ๋อ
ฉันเชื่อว่าสำเร็จนะ
60 อ้าว59 60
60
60 60% จาก100นะฮะ
60 ขึ้น
อ๋อ โอเค ไม่
ฉันเชื่อว่าทำได้
นะฮะ
ฉันเชื่อว่าทำได้
มีความหวัง60
ฉันเชื่อว่าทำได้
เชื่อว่าทำได้ในชั่วชีวิตของเราหรือเปล่า
ในชั่วชีวิตของฉันไหม ทำไมฉันจะตายพรุ่งนี้แล้วเหรอเพราะเมื่อวานนี้เพิ่งจะพูดกับลูกศิษย์ว่าขนาดสมเด็จวัชนะเนี่ยยังโดนวางระเบิด จำได้ไหมตอนที่ท่านมาทำเรื่องธรรมกาย
อ๋อสมเด็จวัชนะสงครามที่มรณภาพไปแล้วนะครับ
ใช่พระมหาธีรยาน
ก็เคยออกมาต่อสู้เรื่องธรรมกาย
แล้วก็โดนวางระเบิดรถแล้วฉันเนี่ยจะเหลืออะไรวันนี้นั่งเมื่อกี้นั่งรถมาเนี่ยลูกศิษย์บอกว่าเงินน่ะไม่หาหาแต่ระเบิดกับปืน
โอเค ครับครับ โอเคเอาหลวงปู่
ทำไมอ่ะ
กราบลาครับ
คุณไม่ให้พรอะไรหรือไม่ให้กำลังใจอะไรกับฉันเลยเหรอเนี่ย
ผมเป็นฆราวาส
มาถามอย่างนี้มาถามสาบแช่งนะเนี่ย ไม่อวยพรให้ประสบความสำเร็จหรือให้กำลังใจให้สามารถทำได้
ไม่บังอาจฮะ
นี่ฉันช่วยพระศาสนานะเพราะช่วยชาติก็ทำมาแล้ว
ต่อสู้ต่อไป สู้ต่อไปฮะ แต่ผมขอเดินตามพระนะฮะ
ทำได้แค่นี้เหรอ เหรอ
ครับกราบลาดีกว่า
เดินนำมั่งสิอย่าเดินตาม
ไม่ได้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 
หรือไม่ก็เดินข้างๆ
ผมไม่เอาพระนำฮะผมแค่ตามพระเฉยๆฮะเอาพระนำไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่ตายผมยังไม่อยากตาย กราบลาครับ กราบลา
ขอบคุณมาก
ครับ สุดยอดเลย ด้วยความเคารพ คุณผู้ชม หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าการออกมาต่อสู้ครั้งนี้นั้นนะฮะความหวังอยู่ที่ 60% และข้อกังวลที่สุดก็คือจะเป็นการต่อสู้ที่มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่เหมือนกับ ครั้งปักหลักที่แจ้งวัฒนะขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ครั้งนั้นเชื่อว่าจะมีคนออกมารับไม้ต่อซึ่งในที่สุดก็มีคนออกมารับไม้ต่อนั่นก็คือบุรพาพยัคฆ์แต่ครั้งนี้ถามถึงลูกศิษย์บุรพาพยัคฆ์ของหลวงปู่หลวงปู่ไม่ตอบหลวงปู่กังวลและเรื่องของพระหลวงปู่บอกว่าก็ต้องมีแต่พระเท่านั้นที่ต้องออกมารับไม้ต่อ ไม่ทราบสิครับ ผมว่าเรื่องนี้นะถ้าทางการบ้านเมืองไม่ยื่นมือเข้ามาแรงๆนะครับสังคมไม่ยื่นมือเข้ามาแรงๆมันก็ยาก แต่ในช่วงชื่อของเราเราจะได้เห็นการปฏิรูปคณะสงฆ์ไปแก้กฎหมายคณะสงฆ์หรือไม่ ไม่ทราบสิครับ เอาละครับก็ ว่ากันต่อทะเลาะกันต่อฮะลากปืนใหญ่มายิงกันต่อฮะระหว่างฝ่ายนี้ฝ่ายพระธรรมกาย วันพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสผมจะนำคุณผู้ชมไปกราบวัดปากน้ำบ้างถ้ามีโอกาสนะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดี